สำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและก็สิ่งแวดล้อมที่บุรีรัมย์เพิ่นยืนยันแล้วนะคะเพิ่นบอกว่าเสียงน้ำเดือดอยู่ในป่าเขากระโดงที่เป็นกระแสในโลกโซเชียลเป็นเพียงแค่เสียงน้ำไหลจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำตามโพรงหินนะคะใต้ดินพบเกิดขึ้นดูแห้งค่ะในช่วงที่มีฝนตกหนักนั่นเองค่ะ โดยจากกรณีที่มีการปรากฏเป็นข่าวในสื่อสังคมออนไลน์สื่อโซเชียลต่างๆว่ามีชาวบ้านออกไปหาเห็ดพื้นที่เขตห้ามล่าสัตว์นะคะภูเขาไฟกระโดงอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์และการได้ยินเสียงปริศนาคล้ายกับเสียงน้ำเดือดใต้ดินอยู่ในป่าเขากระโดงกะเกรงว่าจะเป็นไปตามคำทำนายของหมอดูชื่อดังที่บอกว่าภูเขาไฟระเบิดในภาคอีสานซึ่งในสังคมออนไลน์เพิ่นให้ความสนใจเป็นอย่างมากในเรื่องนี้นะคะเชื่อว่าคุณนมเองหรือว่าคุณผู้ชมเองก็คงได้มีการติดตามข่าวนี้และก็ได้ติดตามจากการ ดูหมอของของหมอคนนี้นำ
ครับโดยล่าสุดนายวุฒิชัยพิรุณสุนทรผู้อำนวยการสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดบุรีรัมย์ได้เปิดเผยว่า
ค่ะ
ภูเขาไฟกระโดงจังหวัดบุรีรัมย์เนี่ยครับเป็นภูเขาไฟที่ดับสนิทมาแล้วบ่ต่ำกว่า สามแสน ถึง เก้าแสน ปี ลักษณะทางธรณีวิทยา สั้นด้านบนเนี่ยสิเป็นหินอัคนีครับซึ่งมีลักษณะพรุนบางก้อนและก็พรุนมากจนลอยน้ำได้หรือเรียกว่าพวกหินสกอเลียข้างล่างเนี่ยเป็นสั้นหินอัคนี พื้นผิวดินนะครับด้านบนสุดเนี่ยเกิดจากการย่อยสลายของหินพรุนประมาณ หนึ่งถึงสอง ฟุต และก็เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมาในพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับโดยเฉพาะพื้นที่บริเวณเขากระโดงเกิดฝนตกแห้งในช่วงบ่ายต่อเนื่องไปจนฮอดดึกติดต่อกันซึ่งคันเป็นคนบุรีรัมย์เนี่ยคงสิจำได้ดีว่ามื้อนั้นเป็นมื้อแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนระหว่างสโมสรบุรีรัมย์กับสโมสรคองอันฮานอย เอฟ ซี ที่เวียดนามนะครับ จำได้บ่มื้อนั้นมื้อฝนตกแห้งๆนะครับ
ค่ะ
ถือว่าแข่งกันจนฮอดพุ่นละครับ จนฮอดยิงลูกโทษแล้วครับ บุรีรัมย์ก็ได้แชมป์มาถ้วยนี้นะครับซึ่งเมื่อนั้นนะฝนตกหนักนะครับแล้วก็มื้อต่อมาคือวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมมีคนไปเก็บเห็ดและก็ได้ถ่ายคลิปเสียงน้ำไหลใต้ดินดังกล่าวไว้
ค่ะซึ่งจากกรณีที่ฝนตกหนักในมือนั่นนะคะก็เฮ็ดให้พื้นที่รับน้ำบนเขากระโดงนะคะจะมีการซึมซับน้ำเอาไว้ส่วนหนึ่งก็จะไหลลงสู่ที่ต่ำไปตามซอกรูพุ้นหรือว่าโพรงหินใต้พื้นดินน้ำกะกระทบตามซอกหินก็เฮ็ดให้มีเสียงน้ำไหลใต้ดินและก็บ่แม่นว่ามีเฉพาะจุดเดียวนะคะที่มีการถ่ายคลิปเท่านั้นก็ยังมีอีกหลายจุดที่มีเสียงแบบคล้ายๆกันแบบนี้และก็ถ้าหากนึกภาพบ่ออกก็ให้ลองจินตนาจินตนาการว่า มีทางน้ำไหลนะคะหรือว่าทางระบายน้ำนี่แหละ
ครับ
บัดที่นี่มันก็จะมีอิฐหรือว่ามีหินเอามาขวางทางน้ำเอาไว้ ก็จะมีเสียงลักษณะคล้ายๆกันกะลองเฮ็ดเบิงเสียงมันจะคล้ายๆกันนะคะ ในส่วนที่ว่าเป็นเสียงน้ำเดือดนั่นพื้นดินต้องมีความร้อนและก็มีไอน้ำจากความร้อน ซึ่งในพื้นที่ดังกล่าวนั่นก็บ่แม่นแนวนั้นนะคะก็ขอเรียนพี่น้องประชาชนว่าบ่ต้องตกอกตกใจบ่ต้องตื่นตระหนกเพราะว่าพื้นที่เขากระโดงบ่เคยมีรายงานว่าเกิดแผ่นดินไหวหรือภัยที่เกิดจากภูเขาไฟนั่นเองค่ะ ซึ่งทางผู้อำนวยการสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดบุรีรัมย์เพิ่นบอกอีกนะคะ เพิ่นบอกว่าป่าภูเขาไฟกระโดงถือเป็นธนาคารอาหารของพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดบุรีรัมย์และก็ใกล้เคียง เมื่อเขาไปหาของป่าเก็บเห็ดออกไปแล้ว ก็ขอความร่วมไม้ร่วมมือนำขยะกลับไปนำซอยกันรักษาความสะอาดอย่าเอาขยะมาถิ่มในป่าและก็คงไว้ซึ่งธนาคารอาหารที่มีความอุดมสมบูรณ์ ยืนยันกะเพื่อที่จะรักษาไว้ให้ลูกให้หลานต่อไปนั่นเองนะคะ ซึ่งเฮากะมีเสียงท่านผอ.วุฒิชัย พิรุณสุนทรค่ะ ผู้อำนวยการสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและก็สิ่งแวดล้อมจังหวัดบุรีรัมย์ไปฟังเสียงท่านผอ.กันค่ะ
ครับ
หลังจากช่วงนั้นน่ะหลังจากพื้นที่รับน้ำบนเขาแล้วมันก็จะน้ำก็จะ แพร่กระจายลงสู่ที่ต่ำ ตามช่องทางต่างๆนะฮะช่องทางหนึ่งก็คือว่า รูพรุน ตามชั้นหินหรือพื้นดินข้างล่างเนี่ยก็จะมีเป็นช่องทางหนึ่งที่น้ำสามารถที่จะไหลผ่านได้นะเพราะฉะนั้นเสียงที่ได้ยินก็คือเสียงน้ำฝนที่ ป่าบนภูเขาเนี่ยซึมซับไว้ส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งก็จะไหลลงสู่ข้างล่างนะครับ ไม่ไม่ใช่เฉพาะจุดเดียวที่ พี่เขาไปเห็นมันจะมีหลายๆที่ที่มีลักษณะแบบนี้นะเพราะว่าเป็นลักษณะทางธรณีวิทยาของพื้นที่แห่งนี้นะครับ เสียงที่ได้ยินเนี่ยมันจะ เอาดูง่ายๆตามชุมชนหรือหมู่บ้านก็มี ถ้ากรณีที่ทางระบายน้ำ ในชุมชนหมู่บ้านเนี่ยมีอิฐมีหินไปกองอยู่ บริเวณทางน้ำนะอุดตันทางน้ำก็จะมีเสียงลักษณะคล้ายๆแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้น ขอเรียนพี่น้องชาวชนว่าไม่ต้อง ตกใจไม่ต้อง แตกตื่นนะครับเพราะว่าพื้นที่แห่งนี้ไม่เคยมีรายงานของ การเกิดแผ่นดินไหวหรือว่ารายงานของเกี่ยวกับ ภัยที่จะเกิดจาก ภูเขาไฟนะครับ